Our hotel for tonight is the Landmark Hotel in London, 5-star leading hotel. ถึงแล้วนะครับ Landmark Hotel เป็น Leading Hotel สวยมาก ดูอลังการกว่าในรูปเยอะเลย เขาเพิ่ง renovate นะครับ นี่นะครับ โรงแรมที่เอสอยู่ก็คือ Landmark Hotel นะครับ มันจะอยู่ที่ตรง Marylebone นะครับ ก็ค่อนข้างจะ location ค่อนข้างจะดีนะครับ แต่ว่าโรงแรมมันเป็น Grand Hotel Style ซึ่งเอสคิดว่ามันเก่านิดนึงอ่ะ ก็โอเคแหละ แต่ว่าถ้าให้เอสเลือกมาเอง เอสจะชอบอยู่แบบพวกโรงแรมแบบ modern เนาะ แต่ว่าพอดีแฟนเขาเป็น member ของ Leading Hotel ซึ่ง tier เขาค่อนข้างจะสูงเนาะ มาก็อย่างเงี้ยจองห้อง Executive มาใช่ไหมครับ ก็จะได้เป็นห้องสวีทเนาะ แต่ว่าเอ็ดว่ามันก็เนี่ยดูดิ มันก็เก่าอ่ะ มันก็ดูหรูนะ <laughs> แต่อีกแง่หนึ่งมันก็ดูน่ากลัวนิดนึง อันนี้ก็คือบรรยากาศ ร อบโรงแรมเนาะก็ Grand Hotel Style นะครับ แล้วก็มี Palm Garden อยู่ข้างใน แต่เอ็ดว่าแบบเหมือนตอนเนี้ย occupancy มันประมาณ 14%เนาะ แล้วมันก็ร้างมาก มันก็เลยแบบน่ากลัวน่ากลัว คือมันเป็นโรงแรมที่ใหญ่มาก เอ็ดก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออ ถ้าให้เราเลือกมาอยู่เอง เอ็ดจะอยู่แบบ small boutique hotel เนาะ มันก็โอเคแหละ ไม่ต้องจ่ายก็ สวยๆเนาะมาอยู่ นี่นะครับเป็นห้อง Junior Suite ที่โรงแรม Landmark ที่ลอนดอนนะครับ เรียกว่า Marylebone Suite นะครับ พอดีแฟนเอ็ดเขาเป็น member อยู่ category ที่สูงมากนะครับ ก็ได้welcome แชมเปญนะครับ ใหญ่โตมโหฬารมีเตาผิงด้วยนะครับ Fireplace น่าจะเป็นของปลอม แล้วก็มี Nespresso Machine มีทีวีนะครับ แล้วก็ห้องนอนก็เป็น separate bedroom นะครับ สวยงามมาก พนักงานกำลังมาเนาะนะครับ ห้องน้ำก็ใหญ่โตมโหฬาร มีจากุซซี่ มี shower นะครับ แล้วก็นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็น walk-in closet ใหญ่โต ฮัลโหล สิ่งที่ชอบที่สุดของโรงแรมคือ เป็นที่เดียวในยุโรปที่มีที่ฉีดก้นนะครับ ก็พอเอ็ดยังไม่ค่อยใช้กระดาษอยู่ดีเนาะชอบใช้น้ำล้างมากกว่าเนาะมันสะอาดกว่าเราว่า มันเป็นแบบ ecology friendly ไม่ใช่ของ Nespresso มันก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะ ก็พอได้นะครับ แล้วก็ไม่มี glass ไม่มีอะไร offer ให้เลย มีแต่ถ้วยอย่างนี้ให้เนาะ ถึงเป็นห้องสวีทก็อยู่เป็นโควิดเนาะ ก็ต้องไอ้นี่ไปเนาะ แต่ว่าห้องแบบดีอะห้องนอน นี่นะครับกำลัง get ready นะครับ เวลามาเที่ยวเอสเอาเครื่องสำอางมาแค่เนี้ย แต่เกลียดแบบการโควิดอ่ะ ดูดี ชอบอะไรที่มันเป็นแก้วอ่ะ แล้วดูอันนี้เป็นพลาสติกอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่หน้าก็มันแน่นมาตั้งแต่ตอนอยู่เยอรมันแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวก็เติมนิดหน่อยละครับ วันนี้ใช้รองพื้นของ Armani Mistro นะครับ ก็เห็นหรือเปล่า หน้าก็ยังได้ มีสปา appointment ไว้นะครับ late สุดฤทธิ์เอ็ดดี้รถติดมากลอนดอนขนาดไม่มีมนุษย์นะเนี่ย ตายละ เอ็ดเป็นคนเยอรมันเอ็ดไม่ชอบแบบการไป late โอ้ยตายละต้องรีบนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะเอาอีดอกเอ้า Costume สวยไหม haute couture นี่คือทางจะไปสปานะครับ โรงแรมก็ แอบน่ากลัวเนาะ เป็น Grand Hotel Style ประมาณเนี้ย ก็เอ็ดว่ามันก็น่ากลัวนิดนึงอ่ะ ข้างหน้าเป็นสปาเนาะ It's good to be in the pool again. มาพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะครับ จากุชี่น้ำอุ่นมากก็ เดี๋ยวจะออกไปทานอาหารอินเดียนะครับ ก็เดินมาทั้งวันเมื่อยขามากนะครับ แต่ว่าเสียดายไม่ได้กระเป๋าชาแนลเนาะก็ช่างมันไม่เป็นไร